สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำเคล็ดลับและเทคนิคมือถือ Android กับฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ เคล็ดลับอันดับแรกนะครับก็คือการสลับบัญชี Google ทั้งใน Gmail แล้วก็ใน Play Store นั่นเองนะครับ เราไปเริ่มที่ Gmail ก่อนนะครับ เข้าไปที่ Gmail ปุ๊บ ในกรณีที่เราต้องการสลับบัญชีในส่วนของ Gmail นะครับ เราจะต้องไปแตะที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือใช่ไหมครับ เราก็แตะเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นมาเลือกบัญชีที่เราต้องการสลับนะครับอย่างเช่นอันนี้ปุ๊บ ทาง Gmail ก็สลับบัญชีให้เรานะครับผมก็จะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่เรามีบัญชี Google ที่มีเป็นจำนวนมากนะครับ ผมมีอีกหนึ่งวิธีในการสลับบัญชีนะครับ นั่นก็คือให้คุณผู้ชมแตะไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ปัดขึ้นหรือว่าปัดลงก็ได้นะครับอย่างเช่นผมจะแตะไปที่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วผมจะปัดขึ้น นะครับผมเอาแตะแล้วปัดนี่ครับ มันก็จะเปลี่ยน บัญชีให้เราแล้วนะครับ ปัดขึ้น นี่ครับก็จะเปลี่ยนให้เรานะครับ ผมปัดขึ้น ก็จะประมาณนี้นะครับปัดลงสินี่ครับ ปัดลง นี่ครับก็จะเปลี่ยนบัญชีให้เราแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแตะรูปโปรไฟล์แล้วต้องเข้าไปเปลี่ยนอีกทีหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นทางลัดอีกหนึ่งทางนะครับ โอเค ไปดูในส่วนของ Play Store ล่ะนะครับ แบ็กออกไปครับ แล้วเข้าไปที่ Play Store ในส่วนของ Play Store ก็หลักการเดียวกันนะครับในกรณีที่ต้องการเปลี่ยนบัญชี แล้วก็แตะไปที่รูปโปรไฟล์ด้านบนขวามือ หลังจากนั้นมาแตะตรงนี้ครับ ลูกศรชี้ลงเล็กๆตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากนั้นค่อยมาเลือกบัญชีที่เราต้องการนะครับปึ๊บ แล้วก็ทาง Play Store ก็จะเปลี่ยนบัญชีให้เรานะครับ เหมือนกันครับ ถ้าเกิดในกรณีที่เรามีบัญชีเยอะๆนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แตะแล้วปัดขึ้น แตะแล้วปัดลงอย่างเช่นผมจะปัดขึ้นปึ๊บ นะครับ ปัดขึ้น มันจะเปลี่ยนให้เรานะครับ ปัดขึ้น ปัดลง ปัดลง นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีสลับบัญชี Google นะครับ ในส่วนของ Gmail แล้วก็ Play Store นั่นเองนะครับผม ต่อไปเคล็ดลับที่ 2 ก็คือ วิธีแคปหน้าจอหรือว่าจับภาพหน้าจอขณะท่องเว็บไซต์ในโหมดไม่ระบุตัวตน ปกติเวลาที่เรา ท่องเว็บไซต์ในโหมดไม่ระบุตัวตนนะครับ ไม่สามารถที่จะแคปหน้าจอหรือว่าจับภาพหน้าจอได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับผมเข้าไปที่ในส่วนของ Google Chrome แล้วมาเลือกเมนู 3 จุดด้านบนขวามือ แล้วก็มาเลือกแท็บใหม่ที่ไม่ระบุตัวตน พอเราเข้ามาในโหมดไม่ระบุตัวตนแล้วนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะท่องเว็บนะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ไหนก็แล้วแต่ไม่สามารถที่จะจับภาพหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในโหมดของไม่ระบุตัวตนแบบนี้ยกตัวอย่างผมจะแคปหน้าจอนะครับคุณผู้ชม ปึ๊บ เนี่ยครับมันจะขึ้นว่าไม่สามารถจับภาพหน้าจอได้ เนื่องจากเป็นนโยบายความปลอดภัยนั่นเองเดี๋ยวแคปอีกครั้งครับแล้วค่อยอ่านตรงนี้นะครับ ไม่สามารถจับภาพหน้าจอได้เนื่องจากนโยบายความปลอดภัยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม วิธีแก้ง่ายนะง่ายมากนะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับเข้าไปที่เมนู 3 จุด ด้านบนขวามือ แล้วมาแตะตรงแท็บใหม่ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่า chrome://flag chrome://flags หลังจากนั้นก็กดคำว่าไปหรือว่าค้นหาด้านล่าง พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมพิมพ์คำว่า incognito screenshot incognito เว้นวรรค screenshot หลังจากนั้นกดคำว่าไปหรือว่าค้นหาครับ นี่ครับมันจะขึ้นคำว่า incognito screenshot ให้คุณผู้ชมแตะไปตรงนี้ตรงคำว่า default แล้วมาเลือก enable ครับ หรือว่าเปิดใช้งานนั่นเอง นะหลังจากนั้นมาแตะตรงด้านล่างครับ relaunch เรียบร้อยครับแค่นี้เองคุณผู้ชม หลังจากที่เราแตะปุ่ม relaunch แล้วนะครับ ก็คือหมายถึงว่าเริ่มต้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มันก็จะเด้งมาหน้าเดิมนะครับ หน้าแรกแล้วก็ไปแตะไปที่เมนู 3 จุดด้านบนขวามือ แล้วเลือกในส่วนของ แท็บใหม่ที่ไม่ระบุตัวตนนะครับ หลังจากนี้ไปคุณผู้ชมสามารถจะท่องเว็บไซต์นะครับ หากว่าเห็นภาพที่เราถูกใจสามารถที่จะแคปหน้าจอได้นะครับลองแคปดูนะครับ ผมจะแคปหน้าจอนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับแคปได้แล้ว ลองไปดูในส่วนของแกลเลอรี่ครับกดปุ่มโฮมออกไป แล้วเข้าไปดูในแกลเลอรี่นะครับ นี่ครับที่เราแคปหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมเราก็ได้แล้วนะครับในส่วนนี้นะครับผม โอเค ต่อไปถ้าเกิดเราจะยกเลิกล่ะนะครับทำยังไงเราก็กดปุ่มโฮมออกไปครับ ไปที่ในส่วนของ Google Chrome เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นนะครับ อันนี้เราเข้ามาสู่หน้าจอของ Google Chrome แล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมไปเลือกที่เมนู 3 จุดด้านบนขวามือ ทำเหมือนเดิมเลยครับ แล้วก็ไปที่แท็บใหม่ แล้วก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยนะครับ chrome://flag chrome://flags หลังจากนั้นกดค้นหาหรือคำว่าไปด้านล่าง พอมาถึงหน้านี้ก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ incognito screenshot incognito เว้นวรรค screenshot หลังจากนั้นก็กดคำว่าไปหรือกดค้นหา หลังจากกดคำว่าไปหรือว่ากดค้นหาแล้วนะครับ มันจะเด้งมาตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ incognito screenshot ให้คุณผู้ชมแตะคำว่า enable ครับปึ๊บ หลังจากนั้นแตะคำว่า default อันแรกเลยปึ๊บ แล้วก็แตะที่ relaunch นะครับ หรือเริ่มต้น ด้านล่างขวามือปึ๊บ นะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ในโหมดของปกติแล้วนะครับ ในส่วนของ Google Chrome นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมมาแตะตรงนี้ครับ นี่ครับ สี่เหลี่ยมเล็กๆ ตรงนี้ นี่ด้านบนตรงนี้ แตะเข้าไปครับ เพื่อเคลียร์นะครับ เคลียร์ให้มันออกจากหน้าจอนี้ให้หมด ให้มันสู่หน้าโหมดปกตินั่นเอง กากบาทครับ ปึ๊บ กากบาทครับ ปึ๊บ แล้วแตะที่เครื่องหมายบวกตรงนี้ เพื่อเริ่มแท็บใหม่ปึ๊บ ก็เข้าสู่หน้าตาปกติใน Google Chrome แล้วนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับเคล็ดลับที่ 2 ต่อไปไปดูเคล็ดลับอันดับต่อไปนะครับ ต่อไปเคล็ดลับที่3นะครับ ก็คือวิธีปิดบทความข่าวสารและโฆษณาในหน้าแรกของ Google Search และ Google Chrome นั่นเองนะครับ เราไปเริ่มต้นที่ Google Search ก่อนนะครับ เราจะปิดบทความข่าวสารและโฆษณานั่นเองในหน้าแรก แตะเข้าไป นี่ครับ ในหน้าแรกของ Google Search ก็จะมีข่าวสารบทความต่างๆ รวมถึงโฆษณาต่างๆ นั่นเอง ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะปิดก็สามารถทำได้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม เข้าไปที่โปรไฟล์ของเราด้านบนขวามือครับ ปึ๊บ แล้วมาแตะตรงการตั้งค่า ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะทั่วไปด้านบนสุดตรงนี้ ปึ๊บ แล้วมาดูตรงนี้ครับ Discover ตอนนี้เปิดใช้งานอยู่แล้วปิดซะ ปึ๊บ หลังจากนั้น back ออกครับ back back จะเห็นว่าไม่มีในส่วนของบทความหรือว่าข่าวสารต่างๆแล้วนะครับผม โล่งนะครับผม แต่ถ้าเกิดอยากกลับมาให้มีบทความข่าวสารเหมือนเดิมก็เหมือนเดิมครับ เมนู3เมนูรูปโปรไฟล์ของเราด้านบนขวามือครับ ปึ๊บ การตั้งค่า ปึ๊บ แล้วไปทั่วไปด้านบน ปึ๊บ แล้วเปิดใช้ในส่วนของ Discover เปิดเลย ปึ๊บ แล้ว back back อีก จะเห็นว่าบทความข่าวสารต่างๆ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเค ออกไปเลยไปดูในส่วนของ Google Chrome บ้าง เข้าไปที่ Google Chrome ครับ เหมือนกันครับ ก็จะมีบทความข่าวสารต่างๆ นั่นเองคุณผู้ชม ถ้าเกิดอยากจะปิดก็ง่ายๆครับ แตะไปที่รูปฟันเฟืองตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปิดซะ ปึ๊บ เรียบร้อยครับไม่มีแล้วคุณผู้ชมโล่งแล้วครับผม แต่ถ้าเกิดอยากจะเปิดให้มีบทความข่าวสารต่างๆก็กลับไปที่เดิมครับรูปฟันเฟือง แล้วก็เปิด ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับบทความข่าวสารต่างๆ ก็เรียบร้อยครับสำหรับเคล็ดลับที่3ต่อไปเคล็ดลับที่4ก็คือการแปลงข้อความในหน้าเว็บไซต์ให้เป็นไฟล์ PDF นั่นเองโดยไม่ต้องใช้แอปช่วยนั่นเองนะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปหาเว็บไซต์ที่เราต้องการนั่นเองนะครับผม เมื่อเรามาถึงหน้าเว็บไซต์นะครับที่เราต้องการที่จะแปลงข้อความต่างๆเหล่านี้ให้เป็นไฟล์ PDF แล้วนะครับอันดับแรกให้คุณผู้ชมเข้าไปที่เมนู3จุดด้านบนขวามือ หลังจากนั้นแตะคำว่าแชร์ครับ ต่อไปให้คุณผู้ชมเลือกไอคอนที่มีคำว่าพิมพ์นั่นเองนะครับแล้วก็เลื่อนหาไอคอนที่มีคำว่าพิมพ์ ถ้ายังหาไม่เจอให้แตะคำว่าแสดงเพิ่มครับ นะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนหาไอคอนที่มีคำว่าพิมพ์เจอแล้วครับอาจจะอยู่อันแรกเลยนะครับนี่ ฮะคำว่าพิมพ์ตรงนี้เราก็แตะเข้าไปปึ๊บ พอมาถึงหน้านี้ให้คุณผู้ชมแตะไปที่ลูกศรชี้มาด้านล่างนะครับจะเป็นสีดำเล็กๆตรงนี้นะครับด้านบนขวามือเราก็แตะเข้าไป มันจะมีบันทึกเป็น PDF กับเครื่องพิมพ์ทั้งหมดให้เลือกบันทึกเป็น PDF ครับแตะเข้าไปปึ๊บ หลังจากนั้นมาแตะที่ปุ่มสีเหลืองตรงนี้ ปึ๊บ หลังจากที่เราแตะที่ปุ่มสีเหลืองนะครับมันจะเด้งมาหน้าในส่วนของที่จัดเก็บภายในเครื่องของเรานั่นเองนะครับผม ให้คุณผู้ชมมาเลือกแตะที่ตรงเรียบร้อยครับด้านล่าง ปึ๊บ นี่ครับมันจะมีไฟล์ PDF ปรากฏขึ้นคุณผู้ชมพอมันปรากฏลักษณะแบบนี้เราก็กดปุ่มโฮมออกไปเลย แล้วไปที่ การจัดการไฟล์หรือว่าไฟล์ส่วนตัวของเรานั่นนะ ปึ๊บ ไปที่ที่จัดเก็บภายใน นี่ครับไฟล์ PDF นะเราสามารถที่แตะเข้าไปได้ปึ๊บ เลือกเปิดได้เลยนะครับเอาเป็นอันนี้ละกันโปรแกรมอ่าน PDF ปึ๊บ นี่ครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือกดปุ่มโฮมไว้ก่อน เข้าไปที่ตัวโปรแกรมอ่านไฟล์ PDF เลยนะครับนะฮะหวังว่าหลายๆท่านก็คงจะมีใช้อยู่เนาะนะครับถ้าไม่มีใช้ก็ลองโหลดมาใช้ดูนะครับสำหรับไฟล์ PDF เข้าไปที่ไฟล์ PDF เอ้ยไม่ใช่สิโปรแกรมอ่านไฟล์ PDF นี่ครับมันก็จะอยู่ในส่วนนี้เองนะครับไฟล์ PDF นั่นเองแตะเข้าไป เราก็ได้แล้วนะครับไฟล์ PDF ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเคล็ดลับและเทคนิคมือถือ Android กับฟีเจอร์ที่ซ่อนอยู่ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ